เปลี่ยนน้อง แค่นี้ เปลี่ยนไปเป็นใบใหญ่ วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนกระถาง ให้กับน้องบอนกระดาษด่างของเรานะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในกระถางที่ใบเล็กไปแล้ว โดยในการ เลือก กระถางนะคะ ก็จะเลือกใบที่ใหญ่นะคะ เพื่อ อำนวยต่อการขยายพันธุ์ของเขานะคะ ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินใบก้ามปูผสมกับ กาบมะพร้าวนะคะ เกดได้ใช้ดินที่มีส่วนผสม ตามที่บอกมาเลย เลือกมาแล้ว สำหรับ
Gets kick.
เจ้าต้นนี้นะคะ <laughs> ก็คือ บอนกระดาษด่างเป็นไม้ที่มีความสวยงามนะคะ มีลวดลายที่โดดเด่นสะดุดตามากๆ ด้วยความที่เขา มีใบขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นไม้ที่ มีราคานะคะ เนื่องจากเขา แอบดูแลยากนิดนึง แล้วก็ โตในที่ชื้น แต่ว่าต้องไม่ชื้นมากเกินไป แล้วก็ การรดน้ำเขาเนี่ย จะใช้ วิธีการรดน้ำแค่วันละครั้งเท่านั้นค่ะ โดยทริคของเคนะคะ ในการที่ให้น้องแตกใบใหม่เนี่ย คือจะเป็นการ หมุนน้องให้โดนแดดในแต่ละวันค่ะ ก็คือจะหมุน ให้น้องโดนแดดทุกวันเลย ก็คือ หมุนไปเรื่อยๆ ก็จะแตกเป็นพุ่มสวยงามแบบนี้เลยค่ะ <laughs> เชด เสร็จกันไปแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะก็ รักมากๆเลย แล้วก็อยากที่จะดูแล เขา ไปจนโต ใหญ่ งั้นก่อนจบขอพาไปชม ผลงานของ น้องบอนกระดาษด่างนะคะ เป็นรูปโปรไฟล์ที่ ถ่ายส่งอาจารย์นะคะ <laughs> ก็ใช้ ผู้ช่วยคือคุณย่านะคะ ช่วยถ่ายให้ คุณย่าก็พยายามเต็มที่แล้วก็ สุดยอด เราก็ได้รูปสวยๆออกมานะคะ สุดท้ายก็ฝากไปติดตาม Instagram ด้วยนะคะ นี่เลย ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ทำลง YouTube นะคะ ก็หวังว่าทุกคน จะชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ